จากที่เจอหลุมศพทั้งหมด สิบเอ็ด หลุมครับ วันนี้เองชาวบ้านก็จะพากันทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่ฝังนะครับ หลังจากที่ขุดพบกระดูกไหโบราณนั่นเองนะครับนำกระดูกจากใต้ดินนะครับที่ฝังขึ้นมานะครับ จะทำการ ทำบุญให้นะครับ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ จะนิมนต์พระมาทั้งหมด แปด รูป เก้า รูปนะครับ มาทำพิธีสวดส่งวิญญาณนะครับ เพื่อจะให้
ความจิตใต้สำนึกของเรานะ
วิญญาณเหล่านั้นครับไปสู่สุคตินั่นเองนะครับ พิกัดนาลุงอึบบ้านหนองปรีตำบลโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เนี่ยวันนี้แม่ครูขันก็มาทำพิธีต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้แม่ครูทำการขุดหาต่อไปนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็มาร่วมพิธีช่วยกันเก็บกระดูกต่างๆนะครับมา
ช่วยเหลือส่งดวงวิญญาณก็เอาขุดเลิงมืออ่ะกรุบกรุบเคลียร์นะพื้นแผ่นใดเขาธรณีคันคันตะอึบนะนังเขตต้องให้ออยเลิงหมู่กรุบกรุบเคลียร์เลยเด้อนี่ธรณีนี่เรียกแม่ธรณีค่ะเออโอ้ยเต้ดูเนียงนมเฮียเธอเต้าเธอเตราเฮ้ย หมด กรุบรางกรุบเรียงเด็กโนเดลเตรเนาะเด็กกลับมาอยู่เลยเด็กประมาณรวยประมาณเปื้อนชนำก็เดลกลับเรื่อง ที่ดัดพุดจอพุดจอเด็กก็รู้โอ้ยเต้งงับในวันเตรกันนี่ โกนเจ้าโมปีข้างชงายให้เมียนโชเมียนเรียบโมก็นี่หมดเธอพิธีออยตามจัดเดลทาบานใหญ่ตุก็นี่บานโมให้เด้อไงในครูควันก็โมตามจัดริมซอนเจงคอรอบแต่แต่โอยเต้ไงในอยู่ทำไมก็งวดนี้อยู่ทำไมก็ออยตานี่บานกระโมมทาตะเดกับปรับใดนบานตราเดินเมียนดวงจิตดวงวิญญาณเดินเตร ลือสเลงถ้าเออครูโมดาให้เด้อในระนาเดลวเดโอยก็กระกรุบกรุบกรุบเนี่ย กระเราโมรนาจังเจงโมอยเธอบอลอยเสะนังโยลุอยู่อยโมโซดก็ อยกระโมอยกี่กายเคยเงี้ยเมียนទ្រព្យសម្បត្តិអស់បផងเนาะบานแจกโกนเจ้าเต้าโกนเจ้ามือ មានទ្រព្យមានសម្បត្តិឲ្យមកផងเด้อนี่ក្រណហរឃ្លៀនក្រអស់គ្នាเด้อหนูក្រเด้อนี่ សុំតែក្លាំទៅតែក្លាំចែកចៅហ่ะ
ตักน้ำเอ้ยเจ้เจ้าส้มอันนี้ส้มเด้อ นี่เจ้าอีนี่ฮะ
ใช่แล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เอาเบาๆเอาเบา
จริงป่ะดำๆใช่ไหม
ๆหรือแกบอกว่าใช่
แล้วก็เมาเจ็บป่ะ
หน่อยหน่อยเอาเบาๆเอาเบาๆนะ ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร นี่ไงกระดูก เบาๆนะ
เจ้าของที่แกก็รู้
เขามีเซนส์นะเจ้าของที่มีเซนส์
เซน
ชัวร์ มันช่วยดีมากเลย
ว่าให้เบา
แล้วก็บัง
เอ้ย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไปแล้ว
เยอะจังวะ
แล้วเป็นที่กระเผามันดำๆนี่เป็นที่เผานะเป็นที่เผาเลย
นี่คุณก็ยิงเจออะ
จอบกำลังน่าจะกำลังไปเอาครับผม ก็ได้ดอทบ่จะเอาเงินน่ะ
จังเสร็จเสร็จ
เสร็จเสร็จจะเอาเงินน่ะ
เพราะว่าอยู่ตรงนี้เลยแต่จำไม่ได้ ดูว่าร้อยปีมาแล้วเนาะแกน่ะ
ยังไม่มีอะไรเลย แสดงว่าประมาณตัวตะกลังว่าสี่ร้อยเก้าสิบห้าปีแล้ว ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยปีอ่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละ
เขาไอ้นี่
นี่หาย
ไอ้ไอ้สมบูรณ์สมบูรณ์จบน่าจะเนี่ยเขาเขาเผาขาดตัวเนี้ย
นี่จะเอาเงินนี่นี่กระดูกนั่นน่ะ
เนี่ยกระดูกเต็มเลยเนี่ย
บิ๊กบิ๊กรอยกมาเป็นไหดีกว่า
ใช่ใช่
แปดอะไร แปดเก้าเก้า
ใหญ่เลยเนี่ย นี่หายใหญ่เลย
สมองจึงอันนี้เป็นหน้าขาเป็นหน้าแข้ง
แต่ก็มันเกี่ยวนะแต่ใจเด้อใจเด้อ
บานรอเด้อ
เผาเสร็จแล้วก็
โยบานรอเด้อ
เก็บกระดูกใส่แล้วฝังไปเลย
หาที่ใช้ใช้ได้
ทานทานไปเลย
สงสัยรถไฟไปอยู่ไปเลย
ได้ไปรถจะไปเฮ้ยก็เกิดของแกไหม
กระด้างอ่ะ
เยอะแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอยู่ข้างบนเอง
แต่
ข้างล่างมันละลายหมดแล้ว โอ้ยเขาอยากเกิดเขาให้เรามารุมรุมกันอยากขึ้น
ดูข้างในมีอะไรไหม
เอาจุ่มไม่อ่าน
มันเปื่อยหมดแล้ว เขาแค่อยากให้เราสนใจเขา
ตามอายุตามอายุตามอายุ
อะไรอย่างนี้เออ
ตามอายุไข
ด้วยน่าจะประมาณนั้นเลยเอาล้างเอากระดูกขึ้น
มีแต่กระดูก
เราจะเอาล้างจ้ะ
ตาม ตามอายุไข
กระดูกขึ้น เอาทำไมทางดินยาย
ไม่รู้
เอาไปคัดตรงร่ม
ใช่ไหม
ร่มก็ได้ไปคัดตรงร่ม
เอาไปเทไปตรงนู้นค่ะเป็นกระดูก เป็นปากใครอ่ะ
ตะมือเมียนตราติดตะมือ
วันนี้จะจักแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ จะไปเที่ยวลาว ลาวก่อน
พรุ่งนี้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ไปลาวไปลาวจะได้กลับมา
เด่นเด้งกระบาลลิงตุงเงินซี
ได้เลขลาวหนึ่งเจ็ด
เก้าโมงสิบโมง
เด้ง เก้าแปดแปดเก้า
นี่นี่นี่
โอ้อันนี้เป็นคอเลย
กระดูกอะไรนี่กระดูกที่ไหนเครื่องอันนี้
เป็นไหบ่
น่าจะเป็นแบบ
คอไห
เครื่องประดับ
ใช่คนสมัยเราเนาะ
โม่ยมจีโม่
สมัยไหน
วันที่ทำวันที่ทำพิธีฉัน
เอามือตะกาย ก็รู้ทำงานเงินเชิญนะมันได้เริ่มเต้น วันพุธเนี่ยวันพุธได้เจตาจิ จ้า ตอนนี้ก็ต้องจับลงตรง โจนปันเธอบอลเธอเพียงไหน เจ้าเราจะสบายนี่ มันปรับเลยเบอร์ว่าจำจำ
นะ กันมาวง
กระสอบปูไว้เนาะ
นนจากที่นี่
โยมมาอย่าราชงเฮ้ยอย่านะ
วงวง
นู้นนู้นวงวงนู้นนู้น
โอ้นี่
เดี๋ยวผู้กรดเอาไม่จะจับทางวาง
บาให้ลูก
บ้านไฮ
ไปเกิดกับให้มันข่อยมีสูงมีลาบแน่
เออ มึงกระมึงกระ เออมาเฮ้ยเฮ้ย แปดห้าเก้าห้า
เก้าห้าเก้าห้าแปดห้านี่
เก้าห้าเก้าห้า แปดสาธุสาธุโอ้ยชัดมากชัดเกิน
ทำไมหนูมองเห็นเป็นเลขสามวะพี่ อุ้ยนี่เลขแปด
นั่นแหละเนี่ย
เลขห้าเลขแปดชัดมาก
นี่ตอนป้าไม่เห็นนะกระโดดมาถึง
นี่เลยนี่แปดนี่ห้านี่แปดนี่ห้า
เออ
อันนี้คืออะไร
เอาทองจริงนี่ทอง
อ๋อทอง
ต้องดูก่อนต้องดู มันมันเบาๆอ่ะแล้วมันก็ มันเป็นโลหะแล้วนี่มันตรงต่ำต่ำ
เอ้ยทองโลหะแน่นอน
กายอำคืนไหมนะ
กายเต้านำเรียนสได้
อุ้ย เหมือนทองเนี่ย จริงนะนี่
ทองจีนแดง
สาธุสาธุ
โอ้เปรียสำริด
ป้าไปซะ
มาเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างให้ดูก่อน
ทำมือทำมือ
นี่ไม่ตา
เตียนมูยังกับเปรียกมูไว้เจนะ
นี่เป็นของใช้สมัยโบราณนั่นแหละ
สาธุสาธุนี่กำลังฝนกำลังจะตกแล้วอ่ะ
มาเลี้ยงน้องตีน
เขาจะใส่บ้าน
ยายมีเลขอะไรยาย
คือลีเละคือ
นี่เลขตัวนี้ขึ้น
เออคืนเมนไหน
มีเลขมีเลข อันนี้เรื่องจริงเลย ไม่อันนี้อันนี้ของจริงเลยอ่าของจริงของแท้เลย
ของโบราณจริง
เอายายเห็นเลขอะไรครับ
ยังยายมองไม่เห็นมีคนแย่งเยอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหนเนี่ยมือเคยอะไรกี่มือฉัน
นี่เห็นไหมนี่
เลขอะไร
เอาต้องให้นักวิเคราะห์
อุ้ยมีลวดลายเป็นไม้ไหม
เป็นไม้ไม่ใช่ไม้เป็นเป็นเหมือน
ลูกข่างไม่ใช่หรอกมันสมบูรณ์มันไม่ได้หักแสดงว่าคือลูกข่างสมัยเล่นไปก่อน ผมเล่นสมัยลูกคุณท่านหลานเธอ
อืม
คนเมืองเอง โอ้ย